ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สำหรับสโมสรอุบลไทเกอร์ เอฟซี นะครับถ้าชนะนัดนี้บริษัทช่อฟ้าอุบลอัดฉีด 50,000 บาทครับ สโมสรยโสธรยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ หมายเลข 30 อัครพงษ์เมษาออก ส่งหมายเลข 36 นะครับสุรศักดิ์ทองแกะ ลงสนามครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับ การแข่งขันในแมตช์นี้นะครับถ้าสโมสรอุบลไทเกอร์ เอฟซี เอาชนะได้นะครับบริษัทช่อฟ้าอุบลประกาศอัดฉีด 50,000 บาทขอเสียงปรบมือดังๆ
ถ้าวันนี้อุบลไทเกอร์ชนะอเนกพลกิจวิชิตอัดฉีด50 บาทครับ นี่อุบลไทเกอร์ชนะกลุ่มเสือบริจาค25 บาทครับ
<laughs> และวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับในช่วงพักครึ่งเวลาการแข่งขันนะครับจะมีการประมูลเสื้อและผ้าพันคอของคริสเตียนโพคูนะครับซึ่งจะย้ายทีมไปเล่นที่สโมสรฟุตบอลบางกอก เอฟซี นะครับ ซึ่งคริสเตียนโพคูก็คือศูนย์หน้าดาวซัลโว 13 ประตูภาคอีสานนั่นเองนะครับ